ตอนแรกว่าจะไลฟ์ประมาณแบบ1 ทุ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยครับตอนนี้ฝนตกนะครับ มีของมาฝาก ป้านะอะไรนะ มีของมาฝาก ป้านะ ป้านะ มีของมาฝากป้านะอย่างนี้เหรอครับพี่ปอ ไม่มีหรอกมีแต่ปลาอินทรีกินปะล่ะ ทำไมเวลาขึ้นไลฟ์มันเตือนล่ะมันไม่เตือนไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมมันถึงไม่เตือนทุกคนเอาอย่างนี้ เพื่อเป็นการรออย่างแบบ อย่างมีเวลา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เรามา ปักหมุดข้าวสารขายกันดีกว่า มา ทุกคน นี่เลยเอาครกมาด้วยนะครับโอ้ ทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ย นี่ <laughs> แล้วทำตกเลยนะ ทำตกก็เลยแบบ ถุงแฟบไปเลย ปกติมันจะเต็มนะครับแต่ว่ามันได้ประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะ สนใจ <laughs> โหดูสู้ชีวิตมากเลยอะ แล้วดูเอาข้าวสารมาสิ แล้วคนเยอะมากเลยนะทุกคน <laughs> แล้วคนเยอะมากตอนเนี้ย ช่วยกันอุดหนุนนะครับกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย ช่วยกันทำมาหากินนะครับเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วกันได้สัก5ออเดอร์ก็ยังดีครับเอ้ยได้สัก6ออเดอร์ก็ยังดีเพราะว่ามันจะครบ100แล้วครับตอนนี้มันเหลือแค่อีก แค่4 6บ้านครับเหลืออีกแค่6บ้านนะครับ ไหนๆก็ไหนๆมาเรามาไลฟ์ขายของกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเพิ่มอันนี้ให้ด้วยเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เพิ่ม แค่นี้พอ กดตะกร้าได้เลยนะครับระหว่างรอนะครับเราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ชึบ นี่ใครที่สั่งทางนี้บอกเลยว่าได้ไวแน่นอนนะครับขอ1บ้านเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนี่เห็นไหมผมมาผมก็ เอาข้าวมาขายด้วยแต่คนเยอะมากเลย คนเยอะมากจริง ไม่เป็นไรหรอกไลฟ์ไปเลยไลฟ์ขายไปเลยนะครับ อยู่กันเป็นเพื่อนนะครับระหว่างรอพี่แพรรี่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวลืมตอนนี้อยู่ นครชัยแอร์ครับอยู่นครชัยแอร์ อยู่นครชัยแอร์ครับ เก่งมากไม่ต้องอาย อยากเห็นไหมว่าคนเยอะมากจริงๆเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง วึบ แบบนี้เลย ขายดีขายดีค่ะโอเคทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะ กดตะกร้าได้เลยนะครับขอวันนี้ขอแค่6บ้านพอ ขอแค่6บ้านพอนะครับ ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยอะอยู่เป็นเพื่อนกันกดตะกร้าให้กันหน่อยนะครับ อยู่คนเดียวเนี่ย1คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้อุ้ยขอบคุณครับ ดีมากเลยทำดีมากเลยนะครับใครซื้อไปเนี่ยก็ ขอให้เจริญเจริญนะครับ อยู่กันเป็นเพื่อนกันนะครับอย่าเพิ่งออกนะทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ไลฟ์ด้วยกันก่อนนะครับสั่งแล้วจ้าอุ้ยขอบคุณมากครับพี่ปลาย ปลายน่ารักมากเลย รอนะครับระหว่างรอน่าจะได้ประมาณสัก10บ้านนั่นแหละครับก็ไลฟ์ไป หนาวเลยฝนตกครับตอนนี้ฝนตก คนก็มาออกันอยู่ตรงนี้หมดเลย มากทุกคนกำลังซื้อ กดแบบเป็นกำลังใจให้กันนะครับระหว่างรอได้สัก6บ้านก็โอเคละ ไลฟ์ถึง6 ทุ่มเลยค่ะไลฟ์จนกว่าพี่แพรรี่จะมารับนี่แหละครับ น้องพูดจาดีมากเลยค่ะขอบคุณมากครับ นี่เลยนี่เลย นี่เลย ดูแลตัวเองด้วยโอเคครับนี่ ข้าวหอมมะลิแท้ 100% นะครับ ข้าวหอมมะลิแท้ 100% แล้วแบกมาจากบุรีรัมย์ <laughs> คือมันหนักมากแต่แบบสู้เว้ย ตกทั้งวันเลยวันนี้อุ้ย ตกทั้งวันเลยแล้วพอมาถึงปุ๊บอ้าวฝนตก ไปซื้อข้าวกินคู่กับปลาเนี่ยตอนนี้ฟอนหิวข้าวนะแต่ว่ามันเขาปิดแล้วอ่ะทุกคนเขาปิดแล้วมันไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคอยไปกินเซเว่นเอา ไปซื้อกินในเซเว่นสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับลูกชายขอบคุณครับ เฮ้ยมันจะมีใครทำแบบนี้บ้างวะ เอาจริงๆ พ่อค้าแบกข้าวสารมาไกลนะเนี่ยจริงแล้วมันจะมีใครแบบ ขนของหนักๆมาขายขนาดนี้วะ โหดมาก ถ้าสมมติวันหนึ่งคนขายแบบ ของให้มันหนักกว่านี้ล่ะ ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับ ขออีกสัก5บ้านนะครับขออีก5บ้านพอเลยวันนี้ทะลุเป้าเลยครับได้100บ้านพอดี หมายถึงว่าครบเป้า100บ้านนะครับไม่ใช่ว่าขายได้วันนี้100บ้านนะครับ หมายถึงว่าทะลุเป้านะครับขอ1บ้านเป็นกำลังใจให้กัน นั่งรอด้วยกันไปนะครับ มาแล้วครับ1บ้านนะแค่บ้านเดียว <laughs> ไลฟ์ไปเรื่อยๆระหว่างรอ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเนาะดีกว่าแบบนั่งอยู่เฉยๆดีกว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นพี่แพรรี่ไปทุกวันละ วันนี้แม่ได้รับข้าวสารแล้ว1ถุงเหลืออีก1ถุงนะครับใช่ครับบางทีผมแยกออเดอร์ส่งนะครับเพราะว่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้วยให้มันถูกลงนะครับจะได้คุ้มทั้งลูกค้าและคุ้มทั้งคนขายนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเรื่องการแจ้งนะครับว่าจะเปลี่ยนสติกเกอร์ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าสติกเกอร์เนี้ยมันสวยจริงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าพอไปถึงลูกค้าแล้วอ่ะลูกค้าก็ไม่ได้ทานสติกเกอร์อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนให้มันเล็กลงนิดนึงหรือว่าเปลี่ยนให้มันแบบ ค่าใช้จ่ายมันถูกลงนิดนึงเราจะได้กำไรจากตรงนี้ด้วยเพราะว่าสติกเกอร์แผ่นหนึ่งโอ้ตั้งแบบ10กว่าบาทอะทุกคน เอา10กว่าบาทตรงนี้มาแบบให้ลดเหลือสัก6บาทก็ยังดีให้ได้กำไรสัก4บาทก็ยังดีนะครับ รู้สึกว่านะ ให้มันเหลือสัก6บาทก็ยังโอเคนะครับอย่างน้อยก็ได้กำไรสัก4บาท4บาท10คนก็ได้ตั้ง40บาทละ กำลังดูสินค้า ลดต้นทุนใช่ครับเพื่อจะได้ลดต้นทุนตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลดสติกเกอร์ลงให้มันเล็กลงนะครับอาจจะเหลือแบบประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไหนๆก็ ไม่ได้ไอ้นี่หรอกสติกเกอร์ลูกค้าก็ไม่ได้ทานหรอกแต่ว่าได้ของที่มีคุณภาพอยู่ข้างในอยู่แล้ว เออ จัดไปค่ะน้องฟอร์ดคนหล่อโอเคกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย ตอนนี้ได้1บ้านแล้ว ขออีกแค่6บ้านเท่านั้นนะครับวันนี้นะระหว่างรอจะถึงหรือเปล่า จะได้6บ้านหรือเปล่า มารอลุ้นกันนะครับ พี่ซันอุ้ยพี่ซันซื้อสินค้าหมายเลข1อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขยันมากเดี๋ยวถ่ายลงก่อนว่าแบบขยันมาก อุ้ยขอบคุณครับพี่ซัน แบบคนอยู่เต็ม พี่โมจิกำลังดูสินค้า ได้อยู่แล้วขอบคุณครับ ขอ6บ้านพอวันเนี้ยแต่ตอนนี้ได้2บ้านแล้วครับ เฮ้ยดีใจอ่ะจะถึง100บ้านแล้วเว้ย แล้วบอกเลยนะใครที่รีวิวใน TikTok อ่ะเขาจะมี คืนนี้จะมีลดไหมเนี่ยไม่แน่ใจเลยครับว่าจะมีลดหรือเปล่าเพราะผมมาไลฟ์ตอน21แล้วเนี่ย กำลังดูสินค้าหมายเลข1คือ อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ลืม แล้วใครที่รีวิวใน TikTok นะครับบอกเลยว่า จะได้ส่วนลดอีก40บาทเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปรีวิวด้วยนะครับมันจะมีส่วนลดให้คุณนะครับ นี่แหละวิธีการของ TikTok อ่ะเขามีอะไรให้เราอีกเยอะเลย คุณภาพขายได้อยู่แล้วค่ะโอเคครับ กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะ ขออีกแค่4บ้านนะครับขออีก4บ้าน เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวลงอีกแอปหนึ่งก่อนว่าแบบ นั่งอยู่ก็ไลฟ์ขายของไป ข้าวอร่อยมากขอบคุณครับ ข้าวอร่อยมากแต่ตอนนี้ก็หิวข้าวอยู่นะแต่เสียดายฟอร์ดลืมเอาไอ้นี่มาลืมเอาหม้ออะไรมาถ้าแบบเอามาได้ฟอร์ดก็จะหุงแล้วตอนนี้เลย ข้าวมาฟอร์ดก็จะหุงแล้วครับ ขายข้าวระหว่างรอแฟนมารับ1 กิโลมีไหมคะเอาไหมครับ1 กิโลเอาไหม เอาไหมล่ะครับ ข้าวอร่อยมากซื้อ5 กิโลไปเถอะครับพี่ฟอร์ดว่าคุ้ม คุ้มกว่าครับเพราะว่า1 กิโลอ่ะค่าส่งมันแบบ ค่าส่งมันสูง ค่าส่งมันสูงใช่5 กิโลอ่ะคุ้ม คุ้มมากฟอร์ดขาย1 กิโลอ่ะฟอร์ดไม่ค่อยอยากขาย1 กิโลเลยรู้ไหมทำไมมันได้กำไรแค่10 บาท แล้วแบบบางทีก็หักค่าส่งผมไปอีกอ่ะเหลือแค่8 บาทเองอ่ะ จริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยได้กำไรเท่านี้จริงๆนะ ไม่ได้แบบพูดเวอร์เลยนะที่แบบขายที่ไม่อยากขายไอ้1 กิโลอ่ะมันได้เท่านี้จริงๆ50 60 70โอ้โห50 60 70ดูดิ ค่าสติกเกอร์ ไม่ทักไม่ทายว้ายใครเอ่ยเนี่ย พี่นัตตี้เหรอ5 กิโลคุ้มกว่าใช่ ค่าสติกเกอร์ค่าถุงค่าต้นทุนเนี่ยจริงซื้อ5 กิโลคุ้มเลยให้ฟอร์ดได้กำไรด้วย <laughs> เอาพูดกันตรงๆเนาะ ให้ฟอร์ดได้ด้วย แล้วทุกคนก็จะคุ้มด้วยเออนั่นแหละ ฝนตกเดี๋ยวเป็นหวัดแต่ว่าไม่โดนฝนหรอกครับฟอร์ดไม่โดนฝนหรอก พี่พักกดตะกร้าได้เลยพี่พักนะ หมดแล้วนะเรากดที่จันโอเคครับได้เลยเดี๋ยวเรากดที่จันนะ ถ้าไปไลฟ์ที่จันขอสัก100ออเดอร์นะครับขอให้เป็นแบบประวัติศาสตร์หน่อยแบบวันหนึ่งไลฟ์ TikTok ขายได้100ออเดอร์อย่างเงี้ยเอ้ย แต่ว่ากดวันนี้ก่อนก็ได้กดวันนี้ก่อนก็ได้เพราะว่า ระหว่างนั่งรออย่างน้อยก็แบบได้สัก6บ้านก็ยังดี นะ อย่างน้อยระหว่างรอก็ได้สัก6บ้านก็ยังดี ไปกดที่จันสัก10 โลโอเคครับพี่นัตตี้พูดแล้วนะ พี่นัตตี้พูดแล้วนะ เออโอ้ยคนเยอะมาก แต่ว่าเราอย่าอายทำกิน <laughs> ได้เลยได้เลย เตรียมเลยนะครับ รอไปกดที่จันเอ้าทำไมไม่กดตอนนี้เรา <laughs> กดตอนนี้ก็ได้ ขอคนใจดี4คนครับกดให้หน่อยถ้าได้ปุ๊บ จะแบบนั่งรออย่างมีความสุขแล้วทีนี้ จะนั่งรอแบบพี่แพรรี่อย่างมีความสุขพี่แพรวกดเลยพี่แพรว พ่อค้าข้าว จริงๆอ่ะไม่ค่อยมีคนขายข้าวเลยนะ ปกติอ่ะ พอไปเห็นแล้วดูแล้วไม่ค่อยมีคนขายข้าวนี่แหละเป็น signature ของเราเลยจะทำให้คนรู้จักว่าแบบฟอร์ดปกรณ์เนี่ยขายข้าวสารหอมมะลิแท้ 100% บุรีรัมย์สุรินทร์นี่ จะรู้จัก ฝนตกไหม ใช่ไหมที่ถามว่าจะรู้จักฝนตกไหม ตกครับ ไม่แรงมาก
ไม่โทษนะเน็ตเน็ต
อยากกดเป็นจางเอากดเลยครับอุ้ย3คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณครับ yes yes ได้โปรดอย่ามองฉัน <laughs> ได้โปรดอย่านั้น ขายข้าวดีแล้วทุกบ้านต้องกินข้าวครับผมขอบคุณมากครับพี่ปาโก้ กดหรือยัง แปดแปลแลแปดแปลแลเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เก่งที่สุดอุ้ย4คนได้ซื้อสินค้าจากอะไรนี่ขอบคุณครับ ดีจริงๆเลย4คนได้ซื้อสินค้าจากอะไรนี้แล้ว My God ขอบคุณครับ รู้สึกเขินๆ <laughs> รู้สึกเขินๆว่ะนั่งอยู่คนเดียวแล้วพูดคนเดียวอะไรเงี้ย เอ้ยขอบคุณครับใครกดเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับผม หวัดดีแม่จ้อนครสวรรค์ด้วยนะครับ หวัดดีแม่จ้อนครสวรรค์ด้วยนะ โอ้ได้4บ้านแล้วได้4บ้านแล้วโอ้ อีก2บ้านอีก2บ้าน ได้รับข้าวแล้วแม่แดงบอกว่าอะไรนะ ได้รับข้าวแล้วแป้งแม่แป้ง อุ้ยขอบคุณครับแม่แดงอุ้ยที่บ้านหนองไม้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ อย่ามองสิ อย่ามองอย่างนั้นสิ ได้รับข้าวสารแล้วหุงแล้วทานอร่อยมากอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> ได้ครบ100บ้านแน่ๆเนี่ยวันนี้ถ้าได้อีก2บ้านใช่ปะได้ประวัติการซื้อ100บ้านเลยใน TikTok ถือว่าเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่ขายมาเพราะว่าน้ำพริกก็ กำลังจะถึง ก็ไม่ถึงครับ โดนแบนตะกร้าไปก่อน อร่อยจริงที่หุงจะหมดแล้ว25โลที่สั่งมาโอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก อีก2บ้านนะครับขออีก2บ้านแล้วกัน ขออีก2บ้านนะครับ เชียงใหม่ใช่เชียงใหม่นานมากเพราะว่าเห็นของพี่เดือนเพิ่งถึงหรือเปล่า เชียงใหม่ส่งนานอยู่นะครับ กำลังดูสินค้าสะกดเลยไม่ต้องดูเยอะหรอกเอาไฟหายแล้ว กดเลยครับไม่ต้องดูเยอะหรอกข้าวอร่อยจริงคุณภาพ กันมอดเนี่ยแพ็คแบบเนี้ยดีมากอยู่ได้เป็นปีๆเลยจะบอกให้เนี่ยขนาดฝขนมาเนี่ยยังอยู่ได้เลย <laughs> ก็จะหนักนิดหน่อยนะครับ ขายข้าวมันก็จะหนักนิดหน่อยครับอุ๊ย อะไรอ่ะให้ทำอะไรอีกอ่ะ